ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมและครอบครัวมาทำบุญกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ป้อมทำบุญแล้วก็มาให้อาหารปลากันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปชมด้วยกันค่ะ ค่ะที่นี่ก็คือวัดมะขามนะคะ หรือ ศาลเจ้าเซียนแปะนะคะ ที่ป้อมและครอบครัวมาไหว้ขอพรที่นี่กันประจำค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราทำบุญไหว้อากงเซียนแปะแล้วเราก็มาให้อาหารปลากันค่ะพี่น้อง ปลาหลายหลายค่ะพี่น้องหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อยู่ริมน้ำเจ้าพระยานะคะ ช่วงนี้นะคะ ผู้คนก็มีมาไหว้บ้างนะคะ ซึ่งปกติแล้วตอนสถานการณ์ปกตินะคะ พี่น้อง คนหนาแน่นมากๆค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ จะมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆค่ะ ค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะจะ อยู่ถึงก่อนที่ จะไปถึงวัดศาลเจ้านะคะ จะเป็นทางผ่านนะคะ อร่อยมากๆค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ15 บาทค่ะ ถ้าผ่านไปอย่าลืมแวะไปชมกันไปทานกันนะคะ พี่น้อง ไปชมไปทานกันค่ะ พี่น้องเด็กๆสนุกสนานกันค่ะ กินกันเป็นตั้งๆเลยค่ะ ชามละ15 บาทนะคะ ก็แข่งกันค่ะว่าใครจะกินได้เยอะกว่ากันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะป้อมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ก็มาทำบุญกันนะคะป้อมก็เลยเก็บภาพบันทึกไว้แล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลสุขภาพค่ะพี่น้อง ค่ะที่ในวัดศาลเจ้านะคะ หรือตรง เนี่ยค่ะ คือศาลเจ้าอากงเซียนแปะนะคะเซียนแปะโรงสีนะคะ ก็คือ มีของขายของบูชานะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็น่าตื่นตาตื่นใจกันนะคะ มีของอร่อยเยอะมากนะคะ นอกจากเราได้ทำบุญแล้วก็ยังอิ่มท้องแล้วก็ยังอิ่มบุญด้วยนะคะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ ป้อมขอ อวยพรให้ทุกคนนะคะ ที่มาชมคลิปนะคะ ได้มีความสุขกันนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคร้ายนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญกันค่ะพี่น้องเนาะ กะ สู้ๆกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแวะไปนะคะ ที่วัดมะขามที่ปทุมธานีค่ะพี่น้อง เนาะขอบคุณมากๆค่ะ ปีนี้ย่าจิตไม่มาให้กับเรานะ อ่ะ ให้ไปแต่อาหารนะ ตัวคนไม่ต้องไป เยอะมาก อร่อยมาก ดูดิ
เดี๋ยวหนูจะเอาให้ไกลๆเลยหนูเลย
ให้มาลงน้ำเด็ ลงไปแบบพี่เหมียเออ ค่ะ ถ้าใครตอนนี้กำลังมองหาที่เที่ยวนะคะ ตลาดริมน้ำแล้วก็ไหว้พระทำบุญให้อาหารปลานะคะ ก็ ขอแนะนำให้ไปที่ปทุมธานีวัดศาลเจ้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ